ความเดิมตอนที่แล้วชายหนุ่มพาพวกคณะเดินทางออกมาข้างนอกเมืองเพื่อเก็บเกี่ยวน้ำและอาหารเมื่อได้ลองพวกคณะเดินทางได้เรียนรู้ว่าจะได้อาหารและน้ำมาไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ความอดทนและความพยายามยิ่ง อีกทั้งยังมีเรื่องให้ชวนขนลุกคือพ่อของชายหนุ่มในเมืองคนหนึ่งเขาหายตัวออกไปจากบ้านก่อนพิธีเติบใหญ่ณจุดนี้ชายหนุ่มเจ้าบ้านเล่าประเพณีก้าวข้ามไปเป็นผู้ใหญ่ให้ฟังมันก็ดูทะแม่งทะแม่งในหลายๆอย่างก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากเวลาล่วงเลยผ่านไปสักพักใหญ่พืชหัวและน้ำค้างถูกเก็บเกี่ยวได้พอจำนวนทุกคนเตรียมตัวเดินทางกลับเข้าเมืองอีกครั้งขณะเกวียนกำลังเคลื่อนหมุนมาถึงบริเวณเมืองพี่ใหญ่ยังคงพูดเรื่องบางสิ่งที่น่าขนลุกที่เขาเห็นกับพรรคพวกของตนโดยให้พบยืนยันเพราะทั้งสองเห็นเหมือนกันพบยืนยันเสียงแข็งพูดย้ำลักษณะของสิ่งนั้นเช่นเดียวกับพี่ใหญ่ ทั้งหมดสนทนากันอย่างเบาเสียงเพื่อไม่ให้ชายหนุ่มขับเกวียนได้ยินทว่าแลเหมือนจะไม่เป็นผล จู่ๆชายหนุ่มขับเกวียนก็พูดขึ้นว่า พวกเองรู้ได้อย่างไรว่าผู้เป็นบิดามารดอนต้องสวมมงกุฎดอกไม้อยู่ตลอดเวลา พวกคณะเดินทางได้ยินตะลึงงานพูดจาบอกไม่ถูกทำให้ลุงคมออกตัวรับแทนว่า เคยได้ยินมาว่าแต่ช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับมงกุฎดอกไม้ได้หรือไม่ชายหนุ่มงุนงงเล็กน้อยแต่ก็ยอมที่จะเล่าให้ฟังออกมาว่า จะพูดอย่างไรดีล่ะการแต่งกายของผู้เป็นบิดาหรือมารดาเจ้าของผู้รับพิธีเมื่อตัวบุตรใกล้จะเข้าพิธีหรืออายุครบ ยี่สิบห้า ปีก่อน เจ็ด วันบุตรจะต้องนำมงกุฎดอกไม้มาสวมใส่ให้กับบิดาหรือมารดาแล้วดอกไม้ที่ว่านี้พวกเองเคยเห็นในป่าหรือไม่ พวกคณะเดินทางพยายามคิดก่อนจะส่ายหน้าชายหนุ่มจึงพูดตอบว่า แน่นอนพวกเองจะเคยเห็นได้อย่างไร ลักษณะดอกไม้เล็กสีแดงเลือดนกเกสรยาวกว่าตัวดอกที่เป็นพุ่มเกาะกลุ่มราวกับเกสรกำลังห่อหุ้มดอกได้อย่างไรกันเล่า ดอกไม้ชนิดที่ว่านี้เติบโตในยามช่วงราตรีเท่านั้นถึงจะเห็นมันผู้เป็นบุตรจะต้องไปเก็บดอกไม้สีชาติที่ว่าทุกๆสามวันก่อนมันจะเหี่ยวเฉาถักทอเป็นมงกุฎเปลี่ยนให้แก่มารดาบิดาเมื่อมาถึงประโยคนี้ลุงคมรีบแย้งถามทันทีว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหนเองบอกว่าห้ามออกจากเรือนในยามวิกาลอย่างไรเล่า ชายหนุ่มยิ้มก่อนบอกว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของพิธีก้าวข้ามเป็นผู้ใหญ่ อย่างไรก็แล้วแต่ในช่วงไปเอาดอกไม้สีชาติเราก็มีพระมารดาปกป้องหาได้มีสิ่งใดทำอันตรายได้ จะว่าไปพวกเราท่องในยามราตรีได้เพียงแค่สองครั้งในชีวิตคือตอนเก็บดอกไม้สีชาติพวกคณะเดินทางยังคงไม่เข้าใจความหมายของพิธีนี้เท่าไหร่นักรวมไปถึงห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืนด้วยฟังฟังจากคำเล่าหลายๆเรื่องของชายหนุ่มคนนี้มันดูไม่สมเหตุสมผลกันเลยสักนิด กระทั่งเกวียนเข้ามาในเมืองชายหนุ่มคนเดิมที่พ่อเขาหายยังคงเดินเตะๆวกไปวนมาอยู่เช่นเดิมพบกับพี่ใหญ่รีบก้มหน้ามองพื้นเกวียนส่วนลุงคมลุงศรีสอนอยากเห็นในสิ่งที่ทั้งสองคนพูดจ้องไปทางชายหนุ่มคนที่ว่านั้นดวงตาลุงคมเบิกโตเพราะเงาสีดำอันประชิดติดชายหนุ่มมันเป็นเงารูปร่างคนไม่ได้ผิดแปลกนอกเสียจากมีบางอย่างดำๆเป็นเส้นโผล่ออกมาจากส่วนหัวส่วนสอนกับลุงศรีไม่เห็นแม้แต่น้อยขณะกำลังจ้องกันอยู่ชายหนุ่มขับเกวียนก็หยุดกล่าวทักทายเช่นเดิมชายพ่อหายคนนั้นเดินเข้ามาทักทายชายหนุ่มถามว่าเขาเห็นบิดาของตนไหมชายหนุ่มขับเกวียนส่ายหน้าและบอกถึงเรื่องที่ตนไปทำกันมา นั่นคือเก็บเกี่ยวอาหารและน้ำทางชายหนุ่มพ่อหายเดินมาทางข้างหลังเกวียน พบกับพี่ใหญ่บ่นพึมพำว่าอย่าเข้ามาใกล้สิเว้ยทำให้ลุงศรีถามออกมามีอะไรทำไมต้องกลัวขนาดนั้นพบจึงสวนกลับว่า อย่าจ้องมันอย่าจ้องมัน ชายหนุ่มพูดซ้ำย้ำคำเดิมแต่ลุงศรีก็ไม่ได้ฟังเขายังคงจ้องประจวบกับชายหนุ่มที่พ่อหายเดินเข้ามาทักลุงศรีกับสอนทั้งคู่คุยตอบกลับอย่างเป็นธรรมชาติกระทั่งชายหนุ่มคนนั้นมาทักอีกสามคนลุงคมเป็นคนแรกก็ตอบกลับเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันทว่าหางตาของแกก็เหลือบเห็นมองเงาที่อยู่ด้านหลังของชายหนุ่มคนนี้อยู่ตลอดเพราะเงาที่ว่านี้มันเริ่มเข้ามาใกล้ แล้วชายหนุ่มก็หันมาทักพี่ใหญ่กับพบทั้งสองไม่ตอบยังคงนั่งก้มหน้าก้มตาทำให้ชายหนุ่มถามถึงกริยาแปลกๆต้นเห็นท่าทางแบบนี้ตั้งแต่ก่อนออกจากเมืองแล้ว พบกับพี่ใหญ่ยังคงไม่ตอบทันใดนั้นก็มีหน้าชวนสยองอันมีดอกไม้ทะลุจากดวงตามองช้อนจากข้างใต้จ้องมาที่พบกับพี่ใหญ่ทั้งสองเผลอแหกปากร้องเนื่องจากความตกใจเงยหน้าขึ้นมามองชายหนุ่มผู้มีสีหน้าสงสัยก่อนจะอ้าปากเพื่อตอบกลับแต่ทว่าก่อนจะพูดคำใดออกมาเสียงทุ้มๆเย็นอย่าเยือกก็พูดขึ้นมาก่อนว่า เห็นหรือ เห็นใช่ไหม มันพูดย้ำคำเดิมอยู่ข้างหูทั้งสองรับรู้ได้ทันทีว่าเป็นไอ้ผีตาโบที่ดอกไม้ทะลุออกมาแน่เพราะเมื่อเงยหน้าขึ้นเห็นร่างของมันยืนชิดติดกับชายหนุ่มผู้ถามอีกทั้งคอของมันยาวยืดอ้อมมาทางข้างหลังพวกตนพบเห็นท่าไม่ดีรีบตอบกลับอย่างทรงๆว่าตนนั้นกำลังรีบตอนนี้จะไปจัตุรัสกลางเมืองเพื่อไปชมรูปปั้นพระแม่จริงไหมชายหนุ่มกล่าวพร้อมกับหันไปพูดกับชายหนุ่มขับเกวียนทางชายหนุ่มก็นึกขึ้นมาได้หลังจากได้ยินคำบอกของภพ ตนได้สัญญาเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานจริงๆว่าแล้วชายหนุ่มขับเกวียนก็ตะโกนบอกชายหนุ่มพ่อหายว่าตนนั้นจะพาแขกพวกนี้ไปชมความงดงามของพระแม่ขณะพูดเขาก็สังเกตภพที่หันมามองตนด้วยดวงตาที่เบิกกว้างปากอ้าค้างชายหนุ่มชะงักไปเล็กน้อยก่อนตอบบอกชายหนุ่มผู้พ่อหายมันเป็นตามแขกคนนี้บอกทางสายตาของภพที่กำลังมองไปยังชายหนุ่มขับเกวียนภาพที่เขาเห็นคือคออันยาวยืดที่ว่ามันลอยมากั้นขวางระหว่างสายตาของตนกับชายหนุ่มขับเกวียนโดยจ้องภพอย่างไม่วางตาปากพูดซ้ำคำเดิมๆเห็นต้องเห็นแน่ๆทุกครั้งที่มันพูดหัวของมันก็จะลอยเข้ามาใกล้ภพแต่ชายหนุ่มทำใจดีสู้เสือพูดกับชายขี่เกวียนว่ารีบๆไปกันเถอะมีอย่างอื่นต้องไปทำอีกไม่ใช่หรืออย่างไง สิ้นคำหัวผีตายโหงที่ลอยเบื้องหน้าหันไปมองชายหนุ่มขี่เกวียนที่รับคำของภพก่อนจะพูดออกมาว่า ไม่เห็นงั้นหรือ แล้วค่อยๆดึงหัวกลับร่างเกวียนค่อยๆขับเคลื่อนออกมุ่งไปยังเป้าหมายอีกครั้งปล่อยให้ชายหนุ่มพ่อหาย ยืนคอตกที่หาพ่อของเขาไม่เจอกับผีตายโหงตาถลนดอกไม้ทะลุที่เขามองไม่เห็นระหว่างนั่งเกวียนเพื่อไปจัตุรัสกลางเมืองพบกายสั่นน้ำตาคลอเบ้าพี่ใหญ่เช่นเดียวกันลุงคมปลอบภพทันทีว่า ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเอ็งเห็นอะไรกัน แต่ข้าก็คิดว่าข้าเข้าใจความรู้สึกของเอ็งเอาเถอะเราออกมาแล้ว ภพที่นั่งก้มหน้ายังกลัวในความรู้สึกอยู่หันมองลุงคมชายผู้พูดขณะหันตอบสวนไปด้วยว่า บอกแล้วไงว่าอย่าหัน พูดยังไม่ทันจบ ไอ้ผีตายโหงที่คิดว่าเลิกสนใจตนแล้วโผล่หัวอันลอยมาใกล้กับเกวียนมันแสยะยิ้มก่อนปากอ้ากว้างอยู่ข้างหลังสอนซึ่งความกว้างของปากมันพอที่จะกินหัวของหญิงสาวได้ในคำเดียวมันเปล่งเสียงร้องดังออกมาเห็นสินะ ดังลั่น ลมพัดตีเข้าใส่ทุกคนที่อยู่บนเกวียนพบไม่มีทางเลือกมากนักชายหนุ่มสลัดความกลัวทิ้งเขาล้วงมือไปยังบริเวณเอวที่เก็บเหน็บมีดหมอมือจับเข้ากับด้ามมีดแต่ยังไม่ทันได้ชักดึงออกมาจู่ๆหัวนี้ก็โดนกระชากจากอะไรบางอย่างทำให้พบหันไปมองทุกคนก็หันมองตามมีเพียงแค่ชายหนุ่มกับพี่ใหญ่ที่เห็นคออันยาวเหยียดที่พุ่งออกมาจากร่างโดนปีศาจลักษณะคล้ายกับโคนตัวใหญ่ๆเป็นก้อนๆสูงใหญ่ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรลำตัวมีแต่ใบหน้ากำลังจับคอของผีตายโหงตนนี้กระชากเข้าไปในปากที่กว้างพอๆกับตัวของมันซดอย่างกับกินก๋วยเตี๋ยวผีตายโหงคอยาวที่ไล่ตามพวกพบตนนี้ร้องดังลั่นก่อนจะเงียบหายไปใบหน้าอันมีดอกไม้ทะลุออกจากเบ้าตาค่อยๆโผล่บนร่างของปีศาจที่กินเข้าไปพบกับพี่ใหญ่พูดไม่ออกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจังหวะนี้เองชายหนุ่มขับเกวียนก็พูดขึ้นว่า ลมดีเสียจริงเย็นสบายยิ่ง เขากล่าวด้วยรอยยิ้มโดยหารู้ไม่ว่าลมที่พัดเกิดขึ้นในก่อนหน้ามันมาจากผีคอยาวแผดเสียงหลังจากสิ้นเหตุการณ์ไม่มีบทสนทนาใดๆออกมาจากทั้งพบและพี่ใหญ่แม้พรรคพวกอย่างลุงคมอยากรู้เรื่องราวขยันขยอถามไถ่เท่าไหร่ก็ตาม ถึงแล้วเสียงชายหนุ่มขับเกวียนพูดขึ้น เกวียนจอดรอบนอกข้างๆเรือนของชาวบ้านทุกคนลงจากเกวียนเดินมารวมตัวที่ชายหนุ่มคนขับเกวียนทางชายหนุ่มเห็นพบกับพี่ใหญ่มีท่าทีไม่ร่าเริงสดใสจึงพูดขึ้นว่า เราจะมาพบกับพระมารดาพระแม่ ทำจิตใจให้แจ่มใสกันหน่อยยิ้มให้กว้างแล้วความสุขสงบจะเข้าหา พบกับพี่ใหญ่ได้ยินแต่ก็ไม่ได้ตอบกลับเหมือนกับว่าวิญญาณของพวกเขาล่องลอยหลุดออกจากร่างไปเสียแล้วชายหนุ่มเป็นห่วงจึงถามกับลุงคม ชายผู้จ้อตอบทุกสิ่งที่ถามได้ลุงคมกระอักกระอ่วนตอบกลับว่าเออเออเออพวกนี้มันเวียนหัวมันไม่เคยชินกับการนั่งเกวียนปกติเดินเท้ากันอย่างเดียว ชายหนุ่มรับคำท่าทางเหมือนจะเข้าใจถามย้ำว่าไหวหรือไม่พบกับพี่ใหญ่พยักหน้าจากนั้นทั้งหมดก็เดินมายังรูปปั้นสีขาวที่วางอยู่บนฐานทรงกลมขนาดใหญ่อันตั้งอยู่กลางเมืองลักษณะของรูปปั้นเป็นหญิงงดงามหลับตาก้มหน้าเล็กน้อย คล้ายกับพระแม่มาลีมือทั้งสองข้างยกคล้ายกับกำลังทำท่าขอพรส่วนรอบๆบริเวณเท้าก็มีรูปปั้นดอกไม้เรียงรายเต็มไปหมดชายหนุ่มแนะนำทันทีว่านี่คือรูปปั้นพระมารดาหรือพระแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ส่วนใต้พระบาทของท่านสังเกตเห็นดอกไม้ใช่หรือไม่นั่นคือดอกไม้อันใช้ทำมงกุฎสวมหัวบิดามารดาสอนเห็นก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ดอกไม้นี้ลักษณะเหมือนกับดอกฮิกันบานะของญี่ปุ่นเลย ทุกคนหันมองเช่นเดียวกับชายหนุ่มที่งุนงงในสิ่งที่หญิงสาวพูดถามออกมาว่า เคยเห็นดอกไม้เช่นนี้ด้วยหรือ ว่าแต่ญี่ปุ่นคืออะไรบ้านเมืองของเองหรือ สอนผู้ลืมตัวพูดเรื่องโลกที่ตนอยู่อาศัยก็รีบแก้คำพูดว่า เออเอออ๋อประมาณนั้นแหละมันเป็นดินแดนอันไกลโพ้นน่ะ คือดอกไม้ฮิกันบานะหรือบ้านเราเรียกว่าดอกพลับพลึงสีแดงมันมีพิษที่ทำให้คลื่นไส้มึนหัวท้องเสียถ้ากินเข้าไปแล้วนะแล้วด้วยความที่มันมีพิษเขาเลยนิยมเอาไปปลูกรอบๆหลุมศพเพื่อไล่พวกแมลงอะไรประมาณนี้ความหมายของมันคือการจากลาเพราะจะเห็นใบไม้ขึ้นมาก็ต่อเมื่อดอกไม้ของมันเหี่ยวแห้งและลำต้นผุพังไปแล้วเท่านั้นพิศวงมากๆเลยเชียวล่ะ สอนกล่าวจบทำท่าทางภาคภูมิใจในความรู้ของตนโดยหาสนใจชายหนุ่มจะเข้าใจหรือไม่ส่วนทางพวกคณะเดินทางเข้าใจอย่างไม่มีข้อสงสัยจากนั้นชายหนุ่มก็พูดต่อว่า คล้ายคลึงกันมากใช่ ใบมันจะขึ้นมาก่อนลำต้นร่วงโรยแล้วจากนั้นดอกมันจะขึ้นมา ซึ่งจะหาได้ในยามราตรีเท่านั้น จึงเป็นสาเหตุว่าทำไม ไม่มีใครพบเจอดอกในยามสว่าง ว่าแต่พวกเอง ชายหนุ่มพูดยังไม่ทันจบพบก็ผงพวดถามขึ้นมาว่า นั่นอะไรหรือ ชายหนุ่มกล่าวแล้วก็ชี้ไปยังจุดที่สงสัยทางชายหนุ่มเจ้าบ้านและพรรคพวกก็มองตามนิ้วของภพจุดที่ภพชี้มันมีด้ามคล้ายกับด้ามมีดปักอยู่ตรงกลางอกซ้ายของรูปปั้นพระมารดา ชายหนุ่มเจ้าบ้านจึงพูดขึ้นว่า อ๋อสิ่งนั้นน่ะหรือคืออาวุธเลวทรามต่ำช้าที่สังหารพระมารดาผู้ปกป้องพวกเราจากสิ่งที่ชั่วร้ายอย่างไรล่ะจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมบ้านเมืองข้าไม่มีอาวุธหรือของมีคม หากผู้ใดครอบครองถือว่าเป็นกฎที่ร้ายแรงที่สุดจะโดนจับสังเวยบาปต่อพระมารดา สิ้นคำพบสะดุ้งโหยงเพราะตนมีอาวุธต้องห้ามอยู่กับกายเป็นจังหวะพอดีที่ชายหนุ่มเจ้าบ้านเห็นอากัปกิริยาของภพก็ถามภพว่ามีอะไรหรือไม่ทางภพรีบส่ายหัวสะบัดหน้าลุงคมเห็นท่าไม่ดีจึงชวนเปลี่ยนเรื่องคุยตั้งคำถามว่า ไม่มีประวัติที่มาที่ไปของพระมารดาหรือพระแม่หรือชายหนุ่มยกมือขึ้นมากุมหน้าเงยมองหน้าของรูปปั้นพระแม่ ด้วยแววตาศรัทธายิ่งเหมือนกับตอนขอพรจุดไฟ ต่างกันแค่ลืมตาและยืนเท่านั้นก่อนที่ชายหนุ่มจะเล่าให้ฟังว่า พระมารดาให้กำเนิดพวกเราจากความว่างเปล่า ตั้งแต่สมัยบรรพกาลไม่นานนักก็มีสิ่งชั่วร้ายทั้งสี่สร้างอาวุธขึ้นมาไม่มีใครรู้ว่าเป็นอะไร แต่มันมีรูปร่างคล้ายกับพวกเราพระมารดาปกป้องพวกเราโดยใช้ร่างกายของท่านก่อนที่ท่านนั้นจะหายขึ้นไปบนแสงสีขาวอันจ้าอยู่บนหัวของเราณปัจจุบัน พวกคณะเดินทางได้ฟังก็มองหน้ากันและมองขึ้นไปข้างบนท้องนภามันแปลกๆตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยแม้แต่ดวงเดียวมีแต่แสงสีขาวๆให้ความสว่างอยู่ข้างบนอีกอย่างถ้าพูดว่าพระมารดาลอยหายขึ้นไปข้างบนซึ่งข้างบนนั้นก็เป็นภพมนุษย์ของพวกตนหมายความว่าพระมารดาขึ้นไปยังโลกมนุษย์งั้นเหรอ ขณะพวกคณะเดินทางคิดวกไปวนมาเพื่อหาคำตอบคำเล่าถึงตัวพระมารดาสั้นๆอันไม่มีต่อของชายหนุ่มจบลงดูเหมือนว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากนักเกี่ยวกับพระมารดาที่พวกเขาเคารพศรัทธาหลังจากนั้นชายหนุ่มชักชวนกลับไปที่พักอีกครั้งพวกคณะเดินทางรับคำเดินตามชายหนุ่มไปยังเกวียนเหลือเพียงแค่พบที่กำลังยืนมองรูปปั้นพระมารดาอย่างไม่วางตาเหมือนกับรูปปั้นนี้กำลังกลืนกินชายหนุ่มลุงคมหันมาเห็นพอดีจึงพูดขึ้นว่าไปกันเถอะพบมีอะไรคาใจในรูปปั้นนี้หรือ พบจึงตอบกลับว่า จะว่าคาใจมันก็มี ลุงคมว่ามีดที่ปักอกรูปพระมารดามันคุ้นๆหรือไม่ สิ้นคำลุงคมไม่พูดตอบกลับพบจึงพูดต่อโดยคิดว่ามันไม่มีอะไร ไปกันเถอะลุงสิ้นคำพบไม่ถึงอึดใจลุงคมก็พูดขึ้นว่า ข้าคิดออกแล้ว มีดที่ปักคาอกพระมารดามาเหมือนกับมีดหมอของพรานลือที่เองพกติดเอวมาเลย พบมองหน้าลุงคมชายหนุ่มก็ตกใจเช่นเดียวกันมันมีลักษณะเหมือนกันมากแต่พบยังปฏิเสธความเชื่อนี้เพราะมีดหมอของพรานลือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพระมารดาที่มีอายุไม่รู้ว่าเก่าแก่เท่าไหร่ได้อย่างไร ลุงคมที่คิดตามยังไม่กล้าปักใจเชื่อว่ามีดหมอที่ปักอยู่กลางอกรูปปั้นพระมารดาเป็นเล่มเดียวกันหรือไม่ประจวบกับชายหนุ่มขี่เกวียนเรียกทั้งสองพอดีทำให้ทั้งสองรีบเดินกลับไปรวมกลุ่มซึ่งระหว่างเดินพบหันมาพูดกับลุงคมว่า ลุงลองสังเกตไหมว่าบริเวณนี้มันไม่มีพวกผีตายโหงหรือปีศาจสักตนทั้งๆที่พวกมันจะตามติดชาวเมืองชาวบ้าน ลุงเห็นเงาดำๆบ้างไหม ชายวัยกลางคนได้ยินหันมองไปรอบๆตัวมันจริงอย่างที่ชายหนุ่มว่าไม่เห็นเงาดำๆในระแวกนี้เลยทั้งๆที่ชาวบ้านก็อยู่กันชุมทั้งคู่ได้แต่สงสัยจนกระทั่งขึ้นมานั่งบนเกวียนร่วมกับคนอื่นๆขณะล้อเกวียนหมุนพบสังเกตเห็นท่าทีของพี่ใหญ่เขาไม่พูดไม่จานั่งกอดเข่าตาเบิกโตตัวสั่นงกงกมาสักพักใหญ่ จึงพูดบอกว่า ไม่ต้องกังวลหรอกนาไอ้ผีคอยาวตนนั้น มันโดนกินไปแล้วคงไม่มีผีตัวไหนมาตามเราแล้วล่ะมั้ง หากเรานั้นทำเป็นมองมันไม่เห็นพี่ใหญ่ที่ได้ยินหันควับมาทางพบใบหน้าอันซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างฟันกรามกระทบกันดังกึกกึกอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้พรรคพวกตกใจเล็กน้อยก่อนพี่ใหญ่พูดตอบว่า ว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ผีคอยาวพพวกเองไม่รู้สึกบ้างหรือขณะตอนยืนใกล้ๆไอ้รูปปั้นนั้น ลุงคมยกมือขึ้นผายออกก่อนตอบว่า ไม่มีอะไรหรอกข้ากับไอ้ภพก็สัมผัสอาคมได้ยังไม่รู้สึกอะไรเลย ถ้ามีอะไรก็ต้องรู้สึกหรืออาจว่าเอ็งสัมผัสพลังความศักดิ์สิทธิ์ของพระมารดาได้ใช่ต้องใช่แน่ๆเพราะรอบๆไม่มีปีศาจผีสางสักตนให้ได้เห็นจริงไหมไหวภพ ชายหนุ่มอย่างภพพยักหน้างึกๆประกันคำพูดของลุงคมพี่ใหญ่หันหน้ามามองเขาตัวเองที่กำลังชันแล้วตอบว่า มันอาจจะไม่ใช่พลังศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นความกลัว ความรู้สึกที่ที่เหมือนกับกำลังเผชิญความตาย หลังจากยืนอยู่หน้ารูปปั้นที่ว่าพี่ใหญ่กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพูดตะกุกตะกัก หลังจากกลับมาที่พักพิงที่เดิมทุกคนเอาภาชนะอาหารข้าวของต่างๆจากหลังเกวียนเก็บเข้าที่เมื่อทำอะไรเสร็จสิ้นกันแล้วนั้นชายหนุ่มเจ้าบ้านก็บอกว่าวันนี้ให้รีบพักผ่อนพรุ่งนี้จะมีพิธีก้าวข้ามเป็นผู้ใหญ่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นตรงใจกลางจัตุรัสในยามรุ่งพวกเราไม่ต้องไปเก็บเกี่ยวหยุดหนึ่งวัน แม้ว่าคนนอกจะเข้าไปไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตแต่พวกเองณบัดนี้ก็เป็นเหมือนกับครอบครัวของข้าแล้วคงจะไม่มีปัญหาอันใดพูดจบเขาก็เข้าไปจัดการข้าวของในครัวหลังบ้านเช่นเดิมเหตุการณ์ปกติเหมือนกับคืนวันในก่อนหน้าจนความมืดมิดเข้ามาเยือนขณะที่ส่วนใหญ่กำลังหลับไหลดื่มด่ำกับห้วงนิทราอยู่นั้นพี่ใหญ่ชายผู้นอนไม่หลับฟันกัดกระทบกันโดยไม่หยุดทำให้ภพนั้นที่ตื่นอยู่จากความคิดอันยังวกวนเกี่ยวกับมีดที่ปักคารูปปั้นพระมารดาลุกขึ้นหันมาถามกับพี่ใหญ่ว่ามีอะไรให้ตนช่วยหรือไม่แต่ถ้าว่าพี่ใหญ่ไม่พูดและหันหลังให้กับภพชายหนุ่มถอนหายใจ กำลังจะเอนตัวลงนอนแต่ทว่าขณะเอนตัวใบหน้าที่หันมองผ่านช่องประตูพอดีพบกับเงาดำๆเหมือนใครสักคนวิ่งผ่านพบดีดตัวลุกขึ้นเอาล่ะครับรูปปั้นพระมารดาหรือพระแม่มีความลับอะไรซ่อนอยู่ เงาดำๆที่พบเห็นเป็นใครโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าผจญภัยหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่